น อันนี้มีเกมใหม่มาเหรอ อ่ะเล่าให้ฟังหน่อย
ใครกันนะที่ดึงผมฉัน
ใครกันนะที่ดึงผมฉันใช่ไหม
แล้วก็เขียนใส่ตรงนี้
โอเค
ว่าคนนั้นดึงผมฉัน
คนไหนอ่ะมันมีชื่อไหม
มีชื่อ
คนที่หนึ่งสองสามอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
นี่คนนี้ชื่อแอลิสคนนี้ชื่อวัตเจคนนี้ชื่อแอดเล
แอดเลอะ
อันนี้ชื่อชิวเลคนนี้ชื่อเอเนะ
อ่ะตอบเลยนะแอดเลอะ
นี่เหรอ
นี่คนเนี้ยเนี่ยอ๋อไม่ใช่คนนี้ชื่ออะไรนะพูดผิด
คนนี้ชื่อวะเละ
วัดเละเป็นคนดึงผมเพื่อน
ถูกต้อง
อุ้ยคุณแม่เก่งอีกแล้วนะขอดูรูปหน่อยชื่ออะไรนะ
เอ็ดเละ
แอดเละดึงผมเพื่อนนี่เอง